โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว TNP Car อีกเช่นเคยครับ วันนี้ติวกลับมากับรถที่อยากจะบอกว่า rare item ที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดเลยครับ เพราะว่าไลฟ์สดนี้นะติวอยากจะบอกว่า ผมจะพาทุกคนมาประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้มากกว่า 7 ล้านบาท พร้อมกับโอกาสที่จะทำกำไรในอนาคตนะครับติวจะบอกว่าใครที่เข้ามาแล้วใครที่เป็นสาย Audi ที่อยากจะบอกว่าชอบความดิบนะครับผมชอบเครื่อง NA ล้วนที่ไม่มีเทอร์โบไม่มี plug-in hybrid อะไรติวรับประกันว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน ใครที่เข้ามาแล้วติวฝากกดไลค์กดแชร์ติวด้วยนะครับเหมือนเดิมไลฟ์สดนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ผมมีเงินรางวัลมาแจกอยู่ที่ 1,000 บาทเหมือนเดิม เล่นง่ายมากๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายเลขไมล์ 2 ตัวสุดท้ายของเจ้า Audi คันนี้นั่นเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยติวรับประกันว่ารถในไลฟ์สดวันนี้เนี่ยคือรถที่คุ้มค่ามากที่สุดในตลาดตอนนี้แน่นอนนะครับผมโอเค วันนี้นะติวอยากจะบอกว่ากราบสวัสดีอีกรอบใครที่เป็นสายแฟนคลับ Audi นะติวรับประกันว่าคันนี้เนี่ยคุณจะต้องลองว้าวแน่นอน วันนี้นะครับติวพาทุกคนมาอยู่กับรถที่อยากจะบอกว่าเป็นรุ่นท็อปที่สุดแล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่ผลิตแล้วนะครับ เพราะนี้จะยืนอยู่กับรถ Audi R8 V10 Performance รุ่นที่ท็อปที่สุด Generation สุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์ NA นั่นเองครับผมแล้วติวจะบอกว่าคันนี้เนี่ย ประหยัดไปได้มากกว่า 7 ล้านบาท พร้อมมีโอกาสทำกำไรด้วย เพราะว่าคันนี้นี่คือ Audi R8 V10 Performance รุ่นที่ท็อปที่สุดที่เป็นเครื่องยนต์ NA รุ่นสุดท้าย Generation สุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับผมแล้วก็เลิกผลิตแล้วด้วย พร้อมกับ Full Carbon Fiber Package รอบคันที่บอกว่าคันนี้นี่คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะที่จะบอกว่าคันนี้เนี่ยออกใหม่ราคาเกือบ 20 ล้าน ออกใหม่ในเกือบ 20 ล้านนะครับ แต่ TNP Car วันนี้ขายเพียงแค่ 13 ล้าน9แสนบาทเท่านั้น 13 ล้าน9แสนบาทเท่านั้น ประหยัดเงินไปในกระเป๋ากว่า 7 ล้านบาทนะครับ ประหยัดเงินไปได้มากกว่า 7 ล้านบาท แถมคันนี้เนี่ยรับประกันเลยว่าดีลดีที่สุดแน่นอน เพราะไมล์เพียงแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับรถปี 2022 ที่จะบอกว่าไมล์น้อยที่สุด สภาพดีที่สุด แล้วก็ออปชันเนี่ยเต็มที่สุดนั่นเองครับผม โอเค ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมไม่ได้พามาดูรถ rare item อย่างเดียว แต่ติวมีเงินมาแจกถึง 1,000 บาทนะครับ ขอแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายมานะครับว่าเลขไมล์ 2ตัวสุดท้ายของเจ้า Audi R8 คันนี้เนี่ยคือเลขอะไรนั่นเองครับ ใครที่ทายถูกแล้วกดไลค์กดแชร์เนี่ย TNP Car แล้วก็ติวนะครับมอบเงินรางวัลทันทีให้ 1,000 บาทนั่นเองครับผม โอเค พูดไปพอสมควรแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้จะพามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะประหยัดเงินกว่ารถใหม่ไปได้ 7 ล้านบาทแล้ว มันเจ๋งยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นก่อนเลย เจ้าคันนี้เนี่ยคือ Audi R8 V10 รุ่น Performance คือรุ่นที่ท็อปที่สุด แล้วก็เป็น Generation สุดท้ายนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ NA นะครับ เพราะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 5.2 ลิตร ที่ทำแรงม้าได้อยู่ที่ 629 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 570 นิวตันเมตรนะครับผม และอย่างที่ติวบอกมันเป็นเครื่องยนต์ NA รุ่นสุดท้ายแล้วมันก็เลิกผลิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยใครอยากได้ Audi R8 V10 ที่เป็นเครื่องยนต์ NA เนี่ย คันนี้จะต้องเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆแน่นอน แถมคันนี้เนี่ยไมล์วิ่งมาเป็นแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆนะครับ และสภาพเนี่ยเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงทุกอย่างนะครับผมจะบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบอย่างแน่นอน แล้วมือหนึ่งเนี่ยเกือบ 20 ล้าน TNP วันนี้แค่ 13.9 ล้านเท่านั้นครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูที่ออปชันกันบ้างครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสี Mist Black นะครับผมที่เป็นสีดำที่มีประกายและเลือกของความ metallic นะครับผม ที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเป็นสีดำที่ประกาย metallic ให้ความรู้สึกมีเสน่ห์นะครับผมเท่ดุดันแล้วก็มีความ luxury มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม แล้วก็จับคู่นะครับผมกับในส่วนของไฟหน้านะครับผมที่เป็น Audi Laser Light นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวไฟหน้ารุ่นที่ท็อปที่สุดของตัว Audi แล้วนะครับ เรื่องออปชั่นเรื่องสมรรถนะการใช้งานของตัวไฟหน้าเนี่ยตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับผม แล้วนอกเหนือจากนั้นนะที่ติวพูดไปนะครับนั่นก็คือ Full Carbon Fiber Package รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผมกระจังหน้าสีดำนะครับผมกาบหน้ากาบข้างเนี่ยจะเป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับและจะมีการดีไซน์นะครับในส่วนของตัวโลโก้เนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวโลโก้นะครับผมสีเงินให้กลายเป็นสีดำแบบนี้นั่นเองครับผมที่จะเพิ่มความเท่ดุดันแล้วความสปอร์ตไปในตัวนั่นเองนี่โลโก้ตัว R8 เนี่ยครับก็มีเปลี่ยนเป็นตัวสีดำด้วยนั่นเองนะฮะ ก็คือเป็นถ้าจะเรียกว่า all black ได้เลยนะครับ แต่ว่าเป็น all black ที่แบบมีในส่วนของตัว คาร์บอนเข้ามาตัดด้วยนะครับ แต่ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ล้อเป็นนะครับเป็น Duo Spoke นะครับผมเป็นล้อ Duo Spoke 5 นะครับ 5 คู่สวยๆ แบบนี้เลย จับคู่กับตัวเบรกเซรามิกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครบมากๆนะครับ แล้วล้อดีไซน์แบบนี้นี่คือเพิ่มความดุดันเพิ่มความเท่สปอร์ตให้กับเจ้าตัวรถ Audi เนี่ยได้มากจริงๆครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นนี่ดูอย่างที่ผมบอกไปว่าเปลี่ยนทุกอย่างจากสีเงินให้เป็นสีดำนะครับ ตัวโลโก้ตัวรุ่นของเขาที่เป็น V10 เนี่ยก็เป็นในส่วนของสีดำด้วยนั่นเองครับนี่ กระจกข้างอะไรก็เป็นในส่วนของลายคาร์บอนทั้งหมดนะครับ สวยงามมากเขา full เลย full คาร์บอนรอบคันนี่ ดูกาบข้างก็คาร์บอนนี่ครับผมตัวดักอากาศตรงนี้เนี่ยก็เป็นคาร์บอนครับทุกคน สวยๆแบบนี้เลยชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ที่เป็นคาร์บอนเนี่ยสวยมากๆนะครับ เป็นคาร์บอนรอบคันเลยครับทุกคน สวยงามแบบนี้มาดูข้างหลังกันต่อนี่ wing หลัง wing หลังก็คาร์บอนนะครับตัดกับสีดำแบบนี้นี่คือลงตัวมากๆนะฮะ แล้วสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือ ท่อนั่นเอง ดูเครื่องยนต์หน่อยครับได้เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเดี๋ยวดูท่อก่อนสิ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือท่อตัวนี้ได้ท่อ Audi Sport Exhaust ด้วย ซึ่งสามารถปรับความดังเบาได้ขึ้นอยู่กับใจที่คุณต้องการเลยนั่นเองครับผม โอ้โห สวยงามมากจริงๆมาดูเครื่องยนต์นี่ เครื่องยนต์ครับ ก็ยังมีตกแต่งด้วยคาร์บอนนี่คาร์บอนหมดเลยรอบคันตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 5.2 ลิตรนะครับผม V10 นะครับเป็นตัวรุ่นท็อปสุด Performance นะครับ 5.2 ลิตร 629 แรงม้า 570 แรงบิดนะครับผม แรงมากนะ แรงมากจริงๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในกัน เครื่องยนต์สวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในนี่จะบอกว่าเขาก็เท่ดุดันมากๆเลย อย่าลืมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวติวพามาดูข้างในกัน อึ๊บนี่โอ้โหภายในเบาะนี่คือทรงสปอร์ตที่แบบรับกับตัวได้ดีมากๆนะครับ ภายในเนี่ยใช้วัสดุหนังนะครับผมเป็น fine Nappa ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี อ๋อ โอ้ ลืมเลย นี่ Welcome Light Audi Sport สวยๆเลย เปิดประตูมานี่คือกลางคืนนี่ เท่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะ โหสวยงามมากจริงๆแล้วภายในนะครับผมทุกคน อ๋อ อย่าลืมนี่ตรง scuff plate ข้างล่างก็จะมีในส่วนของตัว part ตกแต่งที่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ แล้วก็เขียนว่า R8 มีไฟสวยๆแบบนี้เลยนะภายในนะครับต่อกันด้วยภายในเนี่ยใช้เป็นหนัง fine Nappa นะครับแล้วก็จะมีการดีไซน์เนี่ยที่เรียกว่า diamond cut แบบนี้นะครับเป็นลายแบบ เป็นเหมือนเพชรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นการเดินด้ายสีแดงตัดกับตัวเบาะสีดำแบบนี้นะครับผม สวยงามมากจริงๆ แล้วอย่างที่บอกว่าเขา full carbon fiber ใช่ไหม ข้างในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งที่ใช้ part ข้างในเนี่ยเป็นตัวลายคาร์บอนเหมือนกันนะครับ นี่ ตรงบริเวณเกียร์ปุ่มกดต่างๆนะครับผมก็จะเป็นคาร์บอนนี่ช่องแอร์เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ ตรงบริเวณเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนด้วยนั่นเองครับผม ข้างในเนี่ยรับประกันเลยว่าเท่มากๆนะครับ ระหว่างขับ เอ๊ะ เดี๋ยวเห็นเลขไมล์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเห็นเลขไมล์เพราะว่าอย่างที่ติวบอกนะครับ ว่าวันนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ ทายมาเลยว่าเลขไมล์2ตัวสุดท้ายของเจ้า Audi R8 คันนี้เนี่ยคือเลขที่เท่าไหร่นะครับ ใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายมาถูกนะครับ รับไปทันที 1,000 บาทโอนเข้าบัญชีคุณเลยนี่เองครับผม ไหนเดี๋ยวขออาญาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะครับ อ๋ออย่างหนึ่งจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น ที่ไม่ซ้ำใครเลยของเจ้า Audi คันนี้นะครับ ตัวเครื่องเสียงนั่นเองตัวนี้เครื่องเสียงได้ของ Bang & Olufsen นั่นเองครับผมนี่ รับประกันเลยความเพราะนะครับผมเสียงเบสอะไรถึงใจแน่นอนขับไปเร็วๆนี่คือ สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเมนต์สักนิดนี้อย่าลืมนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ทายถูกนะครับว่าเจ้าเลขไมล์คันนี้ของ Audi R8 คันนี้เนี่ยคือเท่าไหร่รับทันที 1,000 บาทนะครับผม มีใครอยากดูส่วนไหน 27 37 ขอกติกาใหม่ได้ไหมทายได้คนละกี่เลขคะทายได้คนละ1เลขเท่านั้นนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วคิดเลขให้ดีๆนะครับผมว่าอยากจะทายเลขอะไรนะครับเลขท้าย2ตัวของเจ้าไมล์คันนี้นะครับคือเลขอะไรกดไลค์กดแชร์ทายได้แค่1ครั้งนะครับผม รับไปทันที 1,000 บาทนะครับ คุณไทเกอร์55คุณลาเวนเดอร์เลข10แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ คุณนัทนะครับ13 88 37นะครับคุณธนวัฒน์สวัสดีครับคุณกิฟกิฟ23เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะสักเท่าไหร่นะครับผมภายในนี่ก็บอกสวยงามมากๆนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับเจ้า Audi R8 คันนี้เนี่ยดิวขออนุญาตสรุปกันอีกให้ฟังกันง่ายๆสักรอบ บอกว่าเป็นรถที่ rare item มากๆนะครับเพราะคันนี้คือ Audi R8 V10 รุ่นท็อปสุด Performance นะครับเป็น generation สุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 5.2 ลิตรนะครับแรงม้าที่ 629 แรงม้าแรงบิด 570 นิวตันเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังมองหานะครับคันนี้เนี่ยนอกจากจะประหยัดกว่ารถใหม่ไปได้ถึง 7 ล้านบาทแล้วเป็น generation สุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์ NA เนี่ยในอนาคตใครอยากต้องการใครมองหาอยากจะได้เนี่ยติวรับประกันว่าคุณเอาไปทำกำไรต่อได้แน่นอนนั่นเองครับผม อ่ะมาเดี๋ยวมาดูภายนอกกันอีกสักรอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์มานะครับ ใครกดไลค์กดแชร์มาแล้วก็นอกเหนือจากนั้นใครมีลูกค้าหา Audi R8 มาอยู่นะครับคันนี้เนี่ยติวขายเพียงแค่13ล้าน9แสนบาทเท่านั้นที่มือหนึ่งเนี่ยขายกว่า 20 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยประหยัดเงินไปได้กว่า 7 ล้านบาทนั่นเองนะครับและถ้ามีลูกค้าคุณแชร์ไปแล้วหาลูกค้ามาได้นะครับมีลูกค้ามาจากการแชร์ของคุณรับค่าแนะนำที 50,000 บาทครับรับค่าแนะนำทันที 50,000 บาทนะครับใครที่แชร์แล้วมีลูกค้ามานะครับผม คุณปัทมา 47 คุณแตงโม 57 ผมใบ้ๆนิดนึงละกัน ผมขออนุญาตใบ้ๆนิดนึงกันนะครับคันนี้ที่บอกว่าใครที่ทายมาน้อยกว่า 50เนี่ยที่บอกว่าคุณตกรอบแล้วแน่นอนนะครับพอเลขไมล์2ตัวสุดท้ายคันนี้เนี่ยมากกว่า 50 นะครับระหว่าง 50 ถึง 100 ทายมาได้เลยนะครับผมว่าคือเลขอะไรนะครับใครที่ทายถูกเนี่ยติวแจกทันที 1,000 บาทแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ติวด้วยแล้วกันนะครับ คุณจิรนันท์58 คุณปัทมา 47 แตงโม 57 คุณอโศก 70 เอ๊คุณดาด้า 67 เหมือนจะมีคนใกล้ๆแล้วนะครับเหมือนจะมีคนใกล้ๆแล้วนะครับผม ชอบมากค่ะโอ้โหที่บอกว่าใครที่เป็นสาย Audi เน้น performance จัดๆแบบดิบๆเท่ๆนะติวรับประกันได้เลยว่าคันนี้เนี่ย ต้องตอบโจทย์แบบต้องถูกใจทุกคนแน่นอนนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากว่า มันประหยัดแล้วก็ขายถูกที่สุดในตลาดแล้วทุกคนผมอยากจะบอกว่า Audi R8 V10 คันนี้เนี่ยคือรถ Audi R8 V10 Performance ปี 22 ที่ไมล์น้อยที่สุดเพราะเพียงแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วถูกที่สุดในตลาดเพราะติวขายเพียงแค่13ล้าน9แสนบาทเท่านั้น13ล้าน9แสนบาทออปชั่นเต็มๆแบบนี้ไมล์แค่ 7,000 กิโลและสภาพเหมือนป้ายแดงแบบนี้เนี่ยติวรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มี Audi R8 คันไหนที่ไมล์น้อย ไม่มี Audi คันไหนที่ขายถูกไปมากกว่านี้แล้วนั่นเองครับ คุณอโศกทายได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับใครที่ทายเกิน1รอบติวขออนุญาตตัดสิทธิ์นะ ทายได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับอย่าลืมทุกคนทายได้แค่1ครั้งเท่านั้นกดไลค์กดแชร์ทายได้แค่1ครั้งเท่านั้นใครที่ทายเกินเดี๋ยวขออนุญาตให้โอกาสอีกสักรอบแล้วกัน ให้ทายแค่ครั้งเดียวพิมพ์นะครับตัวเลขที่ต้องการทายเข้ามาแล้วก็ slash แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของคุณนะครับ พิมพ์ตัวเลขที่ต้องการ slash แล้วก็ชื่อเล่นของคุณได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นให้โอกาสได้แค่ครั้งเดียวแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ทายถูกติวแจกทันที 1,000 บาทครับผม โอเคมา ไหนดูซิมีใครอยากให้ติวพาเดินดูส่วนไหนไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทายเลขที่ต้องการ slash ชื่อเล่นตัวเองนะครับ slash ชื่อเล่นตัวเองมาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครที่ทายถูกติวให้ทันที 1,000 บาทครับผม โอเคมาเดี๋ยวผมมาขออนุญาตสรุปเจ้า Audi R8 คันนี้สักรอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนั่นเองครับผมโอเค คันนี้นะครับผมคือ Audi R8 V10 Performance รุ่นที่ท็อปสุดที่เป็น Generation สุดท้ายเดียวได้เป็นเครื่องยนต์ NA มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 5.2 ลิตร แรงม้าที่ 629 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 570 นิวตันเมตรนะครับ คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็น generation สุดท้ายแล้วที่เป็นเครื่องยนต์ NA นะครับผมที่ประหยัดจากรถใหม่เนี่ยไปได้กว่า 7 ล้านบาท เพราะคันนี้เนี่ยออปชันอะไรต่างๆ นานารวมออปชันแล้วเนี่ยกว่า 20 ล้านบาทนะครับ TNP คาขายไปแค่ 13 ล้านกับอีก 9 แสนบาทเท่านั้น ที่ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นกับรถปี 2022 นี้ไม่ว่าจะเป็นสี Mist Black นะครับ หรือว่าจะเป็น Full Carbon Fiber Package ทั้งคันทั้งภายนอกภายในนั่นเองนะครับผม ไฟหน้า laser light นะครับ ล้อนะครับผมเป็น Dual Spoke นะครับผมเบรกเซรามิกนะครับ ไฟนะครับผมที่เป็น Welcome Light ภายในเนี่ยไฟ Nappa นะครับ Diamond Cut นะครับ เสียงท่อ Sport Exhaust อะไรต่างๆนานานี่ครบคันมากๆในราคาเพียงแค่ 13 ล้านในอีก9แสนบาทเท่านั้น ไมล์7,000 กิโลรถปี 2022 คันนี้เนี่ยดูรับประกันได้เลยว่าเป็น Audi R8 V10 ที่คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเอง ใครที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วมีลูกค้ามารับค่าแนะนำทันที 50,000 บาทครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าครับ คุณพา 97 คุณลาเวนเดอร์ 73 คุณ A 70 คุณไทย 71 คุณโคโค่ 72 โอ้โห เหมือนเลข 7 นี่ เหมือนเลข 7 นี่น่าจะฮอตฮิตนะครับเอามาเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่า ปึ๊บ มาครับเชิญเลยครับผม จะเฉลยแล้วนะฮะมาตืดตืด มาดู 2 ตัวสุดท้ายกันว่าที่เดี๋ยวบอกว่าคันนี้ในเลขไมล์อยู่ที่ 7,000 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ 7,200 มาดูเลข อ้าวปิดไปแล้วขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถกันนิดนึงนะครับผม ตืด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 โอเค <coughs> มาละ มา หลักหน่วยคือ7หลัก10คือ7นะครับหลัก10คือ7นะครับตัวสุดท้ายคือ70เท่าไหร่70เท่าไหร่70กิโลครับผมเหมือนจะมีคนถูกนะฮะ ไหนดูซิ70กิโลนะครับคันนี้คือเลขไมล์อยู่ที่ 7,270 กิโลเมตรนั่นเองครับผม มีคนทาย70มา2รอบมีคนต้นกล้า มีคนกล้านะครับผม70แต่คุณกล้าทายเกิน1รอบขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับ คุณนี่ใช่ไหมคุณเอใช่ไหมครับคุณเอ70โอเคคุณอโศกโอเค ผมเห็นคุณเอครับผมคุณเอที่ชื่อ Facebook ว่า อโศกครับคนที่ชื่อ Facebook ว่าอโศกนั่นเองทักแชท TNP คามาได้เลยครับผมรับเงินรางวัลทันที 1,000 บาทครับแล้วแคปหน้าจอมาด้วยนะครับว่าตัวเองกดไลค์แล้วกดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วนะครับกดแคปภาพด้วยครับว่าตัวเองกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้แล้วแล้วแคปคำตอบของตัวเองมาส่งเข้าแชทของทาง TNP ค่ะได้เลยนั่นเองครับผมรับค่าเขาเรียกว่าอะไรเงินรางวัลทันที 1,000 บาทครับผม เย่ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้วันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะ TNP Car เราเนี่ยจะมีการจัดไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงตรงนั่นเองครับผม กดติดตามเพจ TNP Car ไว้ให้ดีๆนะครับ รอบหน้าผมจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เล่นหรือจะมีเงินรางวัลหรือว่าเป็นรถที่แบบ rare item ขนาดไหนเนี่ยทุกคนต้องกดติดตามไว้ให้ดีๆนั่นเองนะครับ ขออนุญาตแนะนำกันอีกสักรอบฝากไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปกับเจ้า Audi R8 V10 Performance Generation สุดท้ายที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม รถปี 2022 ไมล์วิ่งมาเป็นแค่ 7,270 กิโลเมตรเท่านั้น ในราคาเพียงแค่ 13 ล้าน9แสนบาทประหยัดจากรถใหม่ไปได้กว่า 7 ล้านบาทนะครับ แถมเป็นรถที่ rare item มากๆนั่นเองติวรับประกันได้เลยว่าซื้อไปคันนี้เนี่ยมีแต่กำไรแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะผม ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมายดูรถจริง หรืออยากจะลอง test drive นะสามารถติดต่อได้ที่เพจ TNP Car นะครับ หรือโทรด่วนที่ 082-632-9197 กับติวครับผม ที่ปรึกษาการขายจากทาง TNP Car ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ